แจ่วขมขนาด
มีแต่หลุดมือจนได้เอาบ่วงซดเอา สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ได้เอ็นแก้วมา มาเด้อ มาเด้อ ยายมาคิดอยากกินเอ็นแก้วมื้อนี้ ต้มไปเปื่อย โอ้ แจ่วขมๆ สิลองมาก่อน จักมันไปเอาหยังมันนานมาแท้ลูกก็ได้ กินก่อน มา มาแม่พี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย ยายห่างกินนำกัน แซ่บๆ เอ็นเปื่อยๆ แซ่บอีหลีค่ะมึง เปื่อยๆๆ พี่น้อง ออกก่อน หิวข้าวเว้ย ไปนั่นมาหลาย กินก่อนก่อน โอ้ย แจ่วขมดีขนาดพี่น้อง เปื่อยๆ แนวนี้ก็เป็นตากินอยู่ โอ้ย หลุดมือซ้ำฮะนี่ หยังคือมาหลุดมือ หอมกรุบๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก แซ่บคัก มีหอยหยามชุบก่อน โอ้ย อย่าบอกใครเลยพี่น้องเอ้ย จับตัวใดก็มีแต่สิหลุดมือเว้ย ไปนานมาหลายบ่ถ่าหัวมันนะ หิว <laughs> หิวพี่น้อง หวยเลยเนาะ มันเขาเจ้าเด้อนี่ มาเด้อ
กินแล้วบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย กินไปแท้
ลีลาหลายเว้ย
เฮ้ย
หิว คนหิวเนาะ
เนี่ยนั่งแหละสุดนะ
แต่งมามันสิอดได้บ่
แต่งใหม่โอ้ มาพี่น้องมา โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ นี่ขยับกล้องกัน มา อิ่มแล้วบ่นี่ เอาเขามาให้แม่กัน
ใกล้แล้ว ขนาดมากคนก็สิอิ่มก่อนแล้ว
แซ่บเลยพี่น้อง
กินเบิดนั่นก็ยอมไปแล้ว
กินบ่เดี๋ยวเอาไปเล่นวัดว่าซั่น เอ็นแก้วงัวต้มมาเปื่อยๆ เนาะ ตอนใหญ่ๆ เลยเด้อ กัดเป็นท่อนเนี่ย กัดเป็นชิ้นเลยปะเนี่ย แจ่วขมขนาด
มีแต่หลุดมือจนได้เอาบ่วงซดเอา
มันดีนะเนาะ กินหนวดก่อนก็แซ่บแล้ว
หน่วยสั้นๆ นี่หยาบกว่าหน่วยยาวๆ หน่วยยาวบ่หยาบ
ยำกรุบๆ พี่น้อง เอ็นแก้วงัว
แจ่วขมดีขนาด
แจ่วขม <coughs> ขมตายบ่เอาเรื่อง <laughs> ขมขนาด ยำกรุบๆ เนาะ โอ้ย อยู่เนาะ แบ่งมากินนำในเลือกแล้ว โอ้ย พอดีเนาะ ต้มเพื่อให้สุกเนี่ย เพื่อสิเปื่อยพี่น้อง กับผักหนอกว่ะ ผักหนอกลกมาเป็นต่างหากเลยนะ ดับแนวแท้ <laughs> มีหลายหลาย กินยากเบิ่งแล้ว แซ่บอยู่ครับผม
ตัดตอนน้อยพุ่นมันจับบ่ได้
เอาบ่ ตอนน้อยโพด ตอนใหญ่มันว่ายำบ่เข้าอีกแล้ว กินบ่ แล้วขมนะฮะ
คือตัวนี้ อยู่กันตรงอะไร บ่กินมาก
ยำกรุบๆ
กินก่อนก็อิ่มก่อนพี่น้อง
อิ่มบ่
หาได้อะ
พี่น้องเลยยังกินข้าวเนาะ เบิ่งอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับเนาะ ฝากช่องสุดยอดคือใบอ่อนนะครับเด้อ ทางเพจ
น้ำครับจดๆ พูดไปพูดมาอยู่
บ่เป็นหยังเด้ ข้าวเบิด
โอ้ย
ว่าพอละ พอละ อิ่ม กินทำหนึ่งพอ ทำผู้อุ่นเถอะ
จักหน่อยก็กินอีกสิ
เบิดแล้วพอดี พี่น้อง แซ่บดี เอ็นแก้ว
ก็ดีไปอย่างหนึ่งเด้อเนาะ
เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนแม่เนาะ เดี๋ยวไปกินอีกทีหนึ่ง จะไปกินหลายมันเนาะ กินหลายมันจะอิ่มตัว <laughs> มันแซ่บ เอา ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งครับ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆ นะครับ ก็ได้เอ็นแก้วงัวชิ้นใหญ่ๆ มาก็หั่นเป็นน้อยๆ พอยายดอนพอได้ยำง่ายๆ พี่น้อง ยำเข้าดีเนาะ เปื่อยดีเนาะ
เออ มันเปื่อยดี
เพื่อสิต้ม เพื่อสิเปื่อยพี่น้อง ใช้เวลาโดนแน่ ใส่ถ่านหลายหลายถ่านเอาว่าได้ครับพี่น้อง เอากะ ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ฝากนำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปนะครับเนาะ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ